ขอแชร์เรื่องการเดินทางไปเกาะล้านนะคะ เราเลือกที่จะมาค้างคืนที่พัทยาก่อน 1 คืนนะคะ เราพักที่โรงแรมนี้ค่ะ บรรยากาศชั้นดาดฟ้าดีมากๆเลย มีสระว่ายน้ำสองสระนะคะ บนดาดฟ้าแล้วก็ชั้นล่างค่ะ ออกเดินทางจากโรงแรมไปแหลมบาลีฮายใช้เวลา 15 นาทีค่ะ สำหรับผู้ที่นำรถมาในวันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์สามารถจอดรถฟรีได้ตรงลานจอดวงเวียนนะคะ มีเจ้าหน้าที่คอยช่วยดูแลให้ค่ะ จอดรถที่ตึกเขียวคืนละ 250 ส่วนตัวเมย์ไปจอดรถที่วัดชัยมงคลค่ะ ค่าจอดรถค้างคืน 40 บาท แล้วต่อมอเตอร์ไซค์กลับมาที่ท่าเรือ 50 บาทนะคะ สำหรับการจองตั๋วเรือใหญ่ราคา 30 บาท สปีดโบ๊ทราคา 150 บาทต่อคนค่ะ แจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ ว่าจะไปลงเรือที่ท่าไหน แล้วก็ขึ้นเรือให้ถูกด้วยค่ะ ใครชิลๆก็นั่งเรือใหญ่ชมวิวไปเรื่อยๆนะคะ ใครใจร้อนก็นั่งสปีดโบ๊ทเลยค่ะ ปลายทางของครอบครัวเมย์อยู่ที่ท่าเรือหน้าบ้านนะคะ พอถึงแล้วก็โทรเรียกทางรีสอร์ทให้มารับค่ะ ขากลับใครกลับก่อนเที่ยงต้องนั่งสปีดโบ๊ทเท่านั้นนะคะ ซึ่งเราก็นั่งสปีดโบ๊ทกลับค่ะ